สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า วันนี้มีแฝกมาบ้านแม่ติ๋วนะคะเมืองมาในสภาพนี้เลยจ้ายายติ๋วยังไม่เปิดนะคะนี่ จ้า นี่ค่ะ ให้เมืองเลยได้ค่ะเด้อยายติ๋วก็จะเลยมาเฮ็ดคลิปรีวิวให้เมืองว่า
กล้องนี่
มีอะไรมั่งที่ น้องก็ส่งมาให้ค่ะแม่ติ๋วก็ขอบคุณ น้อง ไอ้ย่าแม็กนะคะเนาะน้องนางเนาะย่าแม็กนะคะ บ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอจ้ะ ท่านอยู่ในไอเป็นสถานีวิทยุเนาะค่ะเนาะนางก็ส่งมาให้กิน 2-3 เทื่อแล้วล่ะจ้ะ ท่านเข้าไปในคืนสถานีเพิ่นจะเป็นดีเจสาวแม็กนะคะ ถ้าไปทาง YouTube ก็ย่าแม็กเรนเรดิโอจ้า ฝากช่องกดติดตามน้องน้ำได้เด้อค่ะเด้อคุยกันดีดีม่วนม่วนจ้า มาบัดนี้ยายติ๋วก็จะมาเปิด จ้า ก็ขอให้น้องเจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขจ้านี่จ้ายายติ๋วเริ่มเปิดแล้วเด้อค่ะเด้อมันจะเป็นในสภาพนี้เด้อค่ะ ยายติ๋วก็เลยบอกว่าแล้วบอกว่าแม่ว่าสันละวันอ่ะมีแต่กองใหญ่เด้อนางก็เลยอันส่งแต่อันกองอันได้ใส่กองใหญ่ว่าสัน ก็เลยบอกว่า ของนะคะที่ถ้าเราส่งเนาะ ถ้าของไม่เต็มถ้ากล่องใหญ่มันจะเป็นสภาพนี่แหละค่ะแต่นี่เห็นปะคะนี่ ยังไม่ได้เปิดเลยมาเองเลยจ้าเปิดเองเลยอ่ะ มาดูกันนะคะ
มือล้วงเข้าไปได้เลย
จ้ามือล้วงเข้าไปได้เลย นี่ก็ของหัวของสวนจ้านะ ผลไม้เนาะค่ะเนาะนี่ ยายติ๋วก็ได้กิน โอ้อะมึง ขาด มามึงซอยกันจ้า มะละกอ แทนแทนแทนมีมะละกอหนึ่งลูกนะคะยายติ๋วก็จะเอาไว้นี่ค่ะ มักลิ้นไหมจ้ะโอ้ยอ่อนๆเลยจ้ะ น่ากินมาก จ้ะ มักลิ้นไหมอ่อนๆ ไอ้เพื่อนส่งเมื่อวานนี่เด้อค่ะเด้อหอดมือนี่จ้ะ นี่จ้ะมักลิ้นไหม โอ้เยอะแยะเลยยายติ๋วก็จะเฮ็ดเก็บไปกินน่านจ้ะ นี่นะคะ ยอดแค แต่ ยอดแคฉันแคร์เธอ แต่เธอไม่แคร์ฉัน แต่ต่อไปฉันก็จะไม่แคร์เธอ โอ้ พาลูกพาหลานเว้าไปเนาะ แอนแอนแอนโอ้มีอย่างน้อนี่เนาะ จ้ะมีขนมจ้ะ นางบอกอยู่ว่าขนมนะคะ จ้ะเดี๋ยวเขามาลุ้นขนมกันจ้ะ เดี๋ยวยายติ๋วมาลุ้นของอัน ยอดกฐินงามๆเลยจ้ะยอดกฐิน รู้สึกว่าบักเขียบสุกหน่วยหนึ่งเละใส่จ้ะ นี่จ้ะ กฐินสวยๆเลยนะคะ ว่าของแม่หวานสวยแล้วอันนี้แห้งสวยอีกปานเก็บจากต้นมาโลด มากินเดี๋ยวนี้โลดของแม่หวานก็งามจ้ะไม่เน่านะคะยอดกฐินสวยๆโอ้ย ขอบคุณมากค่ะ โอ้น้อยหน้าว่า น้อยหน้าเอากะละมังไม้มาสลูก
โอ้แล้วใส่ได้
มันสุกเละ มันสุกเละ จ้ะมะนาวมะนาวก็เยอะเลยค่ะ โอ้มะนาวมะนาวมะนาว กะละมังขาวล่างพักนะลูก อุ้ยหอมกินน้อยนา น้อยนานาน้อยแต่ว่าอันบักนาวนี่มันเปื้อนบักเขียบสุกใส่เด้อค่ะเด้อบักนาวก็มีแต่หน่วยงามๆจ้ะ นี่นะคะ ยายติ๋วก็จะเก็บหนาน้อยน้อยหนาออกจ้ะ สุกมาพร้อมจ้ะ สุกมาเลย สุกมาเลยสองลูกนะคะ สุกมาพร้อม โอ้ยบ่สองละค่ะสามจ้ะกินได้นะคะ กินได้สี่ค่ะ <laughs> สี่ลูก สุกสี่ลูกจ้ะ ที่พร้อมกินนะคะ แต่ว่าอยู่ในนี่ก็เยอะเลยค่ะ ยายติ๋วก็จะหา นี่เอาใส่ เอาออกไว้โบมเนาะค่ะเนาะ ไว้โบมกิน จ้ะ กำลังถ้าจะใส่ส่งได้อีกก็คือ ต้องเอาไปตากแดดเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ โอ้อันนี้ก็สุกแล้วแต่ว่ายังบ่เทีย สุกอีกลูกหนึ่ง ยายก็จะใส่กระจาดไว้ล่างใส่กระจาดไว้เด้อค่ะบะเขียบล่างได้เด้อค่ะ
ไปล้างแก้วเราไปเก็บที่เดิม
ล่างระบมได้ค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้วนะคะจ้ะ มีแต่ของสดๆอยู่เด้อค่ะเด้อ เอามาให้พี่น้องเมืองเนาะค่ะเนาะอ่ะ ลงนิดนึง <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็มีมะนาว มะนาวถุงหลุดเนาะยายก็จะไปล้างมะนาว แล้วก็มีขนมจากขนม นี่ เดี๋ยวขนมค่อยไปเมืองยายเฮ็ดคลิปแกะกินขนมกับกาแฟอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายติ๋วก็มารีวิวให้เมืองจ้า อันน้องส่งของมาให้ของฮั้วของสวนเด้อค่ะ ก็แม่ติ๋วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้น้องเจริญรุ่งเรือง ครอบครัว เจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนจ้า ร่ำรวยเงินทองนะคะ จ้า เลิฟๆ ทุกคนจ้า บ๊ายบาย